ใครเป็นคอกาแฟบ้างคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่ากาแฟที่เราดื่มกันทุกวันมีที่มาอย่างไร กาแฟถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่ 6 ในภูมิภาคอาระเบีย และบางแห่งกล่าวว่ากาแฟเป็นพืชพื้นเมืองของเมืองคัฟฟา ในประเทศเอธิโอเปีย ซึ่งกาแฟได้ถูกเรียกตามชื่อเมืองของเมืองเมืองนี้ และการเริ่มต้นของกาแฟมันเริ่มต้นมาจากการที่ชายคนหนึ่งชาวอาระเบีย มีนามว่าคาวดี เขาได้สังเกตแพะของเขาที่กินผลไม้สีแดงชนิดหนึ่ง และทันใดนั้นก็มีอาการกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที จากนั้นเขาจึงได้นำผลไม้นั้นมาทดลองต้ม และค้นพบว่าเครื่องดื่มนี้สามารถช่วยกระตุ้นความกระปรี้กระเปร่าได้จริง เขาจึงนำไปขายและเริ่มเผยแพร่ไปทั่วอาระเบีย และประเทศใกล้เคียงต่างๆ เช่น อิตาลี เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศส ก่อนที่กาแฟจะกลายเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม มันยังถูกใช้เป็นอาหารและยาในสมัยโบราณ โดยในสมัยนั้นจะนำเมล็ดกาแฟมาบดและผสมเข้ากับน้ำมันเพื่อรับประทาน และบางครั้งเมล็ดกาแฟยังใช้ในการหมักไวน์อีกด้วย แต่ถึงแม้กาแฟจะมีประโยชน์อย่างไร ก็ไม่ควรดื่มมากเกินไปนะคะ